ตูมตาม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 หอมกรอบอร่อยเต็มเต็มคำตูมตามเคี้ยวงำข้าวโพดชั้นดีสกายรสนม spicy ต้องชีสแซ่บบาร์บีคิว มาสองลางและจะติดใจ สนุกไม่ว่ามื้อไหน ยิ่งกินยิ่งเพลินยิ่งใช่ เย้เย้เย้พูดถึงกรอบต้องตูมตาม
สนุกตั้งแต่เด็กเพื่อนกันตั้งแต่เล็ก ตูมตาม กรอบหอมอร่อย
ดีโดไอซ์ติ๊กหวานเย็นสูตรใหม่ หากเมื่อไหร่ เย็นทุกปอก เกล็ดหิมะนุ่มๆหอมละมุนทุกคำ ดีโดไอซ์ติ๊กลองป๊อก อร่อยปั๊บ
Roller Coaster Mini กรอบ อร่อยช็อตเดียวเที่ยวสนุก Roller Coaster Mini
งัดเลยชีวิตมีไว้มามันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดงัดเลย
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุก moment
โอ้โหขนมตาไก่ย่างน้ำจิ้มมากับเจ้าไก่ จิ้มสักนิดอร่อยติดใจ ฉีกซองเห็นเป็นกุ๊กไก่ เคี้ยวเคี้ยวไปกลายเป็นไก่ย่าง ขนมทอดกรอบตาไก่ย่าง อร่อยทั่วปากหอมยั่วใจ
นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสรสช็อกโกแลต พลัสด้วยโอเมก้า สามหกเก้า มี ดี เอช เอ ลูทีน และวิตามิน นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสรสช็อกโกแลต เพิ่มคุณค่าเพื่อเด็กทุกคน
ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
สแน็คแจ็คมีสองรสชาติที่แตกต่าง รสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy และรสกุ้งคั่วพริกเกลือ เผ็ด มัน สแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
สนับสนุนโดยดีโดไอซ์ลอลี่